เยอะจริงเยอะจริง โอ้ เพื่อนๆดูมะนาวจ้าติดดอกแล้วค่ะทุกคนฉีดพ่นเลยนะคะฉีดพ่นเป็นฝอย ละอองโชยๆเบาๆนะคะเราเรียกว่าฉีดโชยๆนะคะ กำจัดมดแมลงได้ด้วยนั่นแมลงมาแล้วหนึ่งสองสาม นั่นนั่นนั่นแมลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย กำจัดมดแมลงง่ายนิดเดียวสูตรนี้เลยค่ะ โอ้โห พริกดกจนกระถางแตกค่ะดกทุกช่อทุกกิ่งทุกก้านเลยค่ะทุกคน โอ้โห โอ้ผักกินใบค่ะหวานกรอบรสชาติดีโอ้ โอ้โหใครปลูกพริกแล้วใบหงิกใบงอมากเจอเพี้ยไฟไรแดงมากัดนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ ฉีดพ่นเลยบนใบใต้ใบ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ทำให้พืชของเรากลับมางามสวยอีกครั้งใบเขียวแข็งแรงจ้าด้วยสูตรนี้เลย ฉีดพ่นเลยค่ะสูตรนี้จะดีมากๆนะคะจะทำให้ไข่หนอนแมลงนะคะไม่สามารถฟักเป็นตัวขยายพันธุ์ต่อไปได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ดูจากขาวๆเห็นไหมคะเนี่ย เหลืองอย่างนี้เลย แล้วก็สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะ ราดรสสูตรนี้ค่ะทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ทุกคนดอกเพียบเลยค่ะดอกส้มโอค่ะทุกคนค่ะ โอ้ผลดกลูกใหญ่ค่ะทุกคนใหญ่วันใหญ่คืนเลยเพื่อนๆดูโอ้โห โอ้โห นี่ได้กินตลอดค่ะเพื่อนจ๋า นี่ กินสดก็อร่อยนะคะทุกคน ไม่ได้มีแต่ดอกนะผลก็เพียบเลย ก็ขอบอกว่าได้กินตลอดค่ะทุกคนส้มโอนี้ได้กินทุกปีเคล็ดลับนี่ต้องตัดแต่งกิ่งเป็นประจำนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเร่งดอกเร่งผลกระตุ้นการติดดอกออกผลอย่างง่ายๆต้นไม้ของใครยังไม่ติดดอกออกผลสักทีปลูกมานานแล้วทำสูตรนี้เลยค่ะมดแมลงเยอะค่ะแม่ทำสูตรนี้เลยจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรนี้เลยจ้ากระตุ้นการติดดอกออกผลต้นไม้ของใครยังไม่ติดดอกออกผลสักทีนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือมะนาวมะละกอนะคะทำสูตรนี้เลยจ้ามดแมลงเยอะมากค่ะแม่สูตรนี้เลยจ้าทุกคนวัสดุอุปกรณ์ค่ะเป็นข้าวนะคะเป็นข้าวสุกแล้วข้าวสารข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดเลยนะคะเป็นเปลือกไข่ค่ะตามละเอียดมาเลยนะเป็นผงชูรส น้ำยาล้างจานและน้ำสะอาดจ้า วัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะ มาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะทุกคน จัดมาเลยค่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ ข้าวสาร ข้าวสุกใช้ได้หมดเลยค่ะในข้าวนะคะจะเป็นสูตรเร่งเปิดตาดอกกระตุ้นการติดดอกออกผลใครปลูกพริกมะเขือมะนาวไปหลายปีแล้วยังไม่ติดดอกออกผลสักทีทำสูตรนี้เลยค่ะมดแมลงเยอะค่ะแม่ ทำสูตรนี้เลยข้าวนะคะข้าวเก่าข้าวบูดใช้ได้เหมือนกันนะคะอย่าทิ้งค่ะทุกคน นี่ตักมาใส่แก้วแบบนี้เลย เร่งการแตกรากฝอยนะคะพืชผักเขียวโตเร็วตามด้วยเปลือกไข่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะในเปลือกไข่มีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสเร่งการแตกรากฝอยอย่างง่ายๆตามด้วยผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเขามีกรดตัวหนึ่งเราเรียกว่ากรดกลูตามิก เร่งการแตกรากฝอยเร่งใบเร่งยอดพริกมะเขือมะนาวใครยังไม่ออกดอกติดผลนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปค่ะทุกคนเห็นผลแน่นอนเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แม่ก้อยมาเผยสูตรลับละค่ะทุกคนนักปลูกมือใหม่อย่าช้าทำสูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอ ต้นไม้ที่โทรมๆกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งสูตรนี้เลยค่ะมีกล้วยไม้ค่ะแม่ก้อยกล้วยไม้ไม่ออกดอกทำสูตรนี้เลยจ้ะเร่งเปิดตาดอกตึมเร่งสีด้วยนะคะใครปลูกกุหลาบนะทำให้กุหลาบสีสวยดอกใหญ่จ้ะ เราก็เทน้ำใส่ไปให้ท่วมนะคะแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันง่ายๆอย่างนี้เลยจ้าสูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเพื่อนท่านไหนหนูไม่ได้รีบร้อนอะไรค่ะแม่ขาสามารถหมักไว้หนึ่งคืนได้เช่นกันนะ อันดับต่อไปค่ะมดแมลงมดคันไฟเยอะมากค่ะแม่ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปเลยจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะคนให้เข้ากันค่ะน้ำยาล้างจานก็กำจัดมดดำมดแดงมดคันไฟเพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนแก้อาการพริกใบหงิกใบงอไม่เหลืองต้นโทรมนะคะอยากให้พริกกลับมาดกอีกครั้งนำสูตรนี้ไปใช้เลยจ้า มาดูวิธีใช้ค่ะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรเพื่อนๆใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งนะคะและนำสูตรนี้ใส่ลงไปเลยจ้ะใส่ลงไปแต่น้ำนะคะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปอยู่ที่ประมาณนะคะครึ่งแก้วค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะทุกคน จะนำไปราดรถหรือฉีดพ่นตามสะดวกนะคะทุกคนใช้ทุก สองสาม วันไล่มดแมลงนะคะสามารถไล่ได้ทุกวันเลยนะทุกคนแม่ก้อยมีอะไรมาอวดดอกกุ้ยช่ายแม่ก้อยสวยมากมีแต่คนมายืนดูมีแต่คนมายืนชมป๊าดกุ้ยช่ายแม่ก้อยคืองามแท้แต่ทุกคนถั่วนั่งแม่ก้อยกำลังงามเห็นเห็นมดทุกคนค่ะดูเห็นยอดถั่วงามๆของเราไม่ได้เลยคุณมดอ่ะมาแล้วทุกคนดูโอ้โหอากาศร้อน
โหระพากะเพราโซมมาก ใช้สูตรนี้เลยจ้าราดรดหรือฉีดพ่นตามสะดวกนะจ๊ะ อุ้ยดอกกุ้ยช่ายแม่ก้อยงามมากค่ะทุกคนค่ะ หามาปลูกกันนะ อู้ดอกงามมาก ดอกเขาบานได้หลายวันค่ะทุกคนหามาปลูกเลยอ่ะแม่ก้อยก็ฉีดพ่นเลยจ้ะไล่มดไล่แมลงกระตุ้นในพืชผักใบเขียวมะนาวค่ะทุกคนค่ะแม่ก้อยเพาะจากเม็ดตอนนี้น้องโตและแข็งแรงมากๆโอ้แต่เห็นนะคะหนอนผีเสื้อมาเกาะที่ยอดมะนาวแล้วแม่ก้อยก็ใช้สูตรนี้ค่ะฉีดพ่นเลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบค่ะ ยอดอ่อนนะคะแมลงจะชอบค่ะทุกคนก็ฉีดพ่นป้องกันไว้เลยนะคะหรือจะฉีดพ่นลงดินได้เช่นกันจ้า อ้าวแม่ก้อยขอราดรดลงดินนะจ๊ะเป็นปุ๋ยทางดินค่ะ โอ้พริกแม่ก้อยงามมากติดทั้งดอกออกทั้งผลค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลย
โอ้เพียบเพียบ ติดโชว์เบาๆเลยติดผลแล้ว
สูตรนี้เลยจ้ามะนาวลูกดกน้ำเยอะจนกิ่งแทบหัก
โอ้โหพริกใบหงิกใบงอมากโอ้โหเจอมดค่ะเจอมดเจอแมลงเจอเพี้ยไฟไรแดงไรขาวแมงวีขาวยาสูบค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลย โอ้ทับทิมก็ดอกเพียบๆกันอย่างนี้เลยค่ะ ผลผลผลอยู่ตรงนี้ค่ะโอ้โหผลผลใหญ่มากทุกคน โอ้มะม่วงผลดกลูกใหญ่มากๆค่ะมะม่วง อาร์ ทู อี ทู ค่ะ โอ้ลูกหนึ่งนี่เกือบสามสี่ขีดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ โอ้มะม่วงดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าลาดรถเลยค่ะ ลาดรถที่ชายพุ่มเลยนะคะ ชายพุ่มมาทางนี้แล้ว แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยจ้าบ๊ายบายไปก่อนนะคะ